สรุปดราม่าความสัมพันธ์ บิ๊ก ทองภูมิ กานต์เมียเสกก่อนแตกหัก เดือดขึ้นเรื่อยๆกับความสัมพันธ์ของบิ๊ก ทองภูมิ และพี่กานต์ภรรยาของพี่เสกโลโซ โดยงานนี้เรียกได้ว่าแตกหักกันเป็นที่เรียบร้อย จากวันวานที่รักกันหวานฉ่ำโดยพี่กานต์องค์ลงโพสต์รัวๆฟาดยับบิ๊ก ทองภูมิ ชนิดไม่มีไว้หน้า ไม่ให้ได้ผุดได้เกิด และความสัมพันธ์จากที่ดูเหมือนว่ารักกันหวานฉ่ำทำไมถึงกลายมาเป็นแบบนี้ได้ ในวันนี้เราจะพาทุกคนไปหาคำตอบกันค่ะโดยเราต้องเริ่มจากประเด็นที่ว่าทำไมบิ๊ก ทองภูมิถึงได้ไปอยู่ในบ้านของพี่เสกโลโซ ประหนึ่งเป็นสมาชิกในครอบครัว แถมยังมีความสนิทสนมกับคุณกานต์ภรรยาของพี่เสกเป็นพิเศษ และเราเชื่อว่าต้องมีคนสงสัยไม่มากก็น้อย ว่าทำไมความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคนถึงได้ดูใกล้ชิดสนิทสนมเหลือเกิน ซึ่งแน่นอนว่าความใกล้ชิดระดับนี้ก็ต้องเกิดเป็นประเด็นให้ชาวเน็ตได้เมาส์กันว่าบิ๊กกานต์เขาทั้งคู่เป็นอะไรกันแน่ เพราะเวลาไลฟ์สดเราก็มักจะเห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกันแบบใกล้ชิดสนิทสนมกันตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้า สาย บ่าย เย็น หรือแม้กระทั่งช่วงดึกๆ ทั้งคู่ก็ยังอยู่ด้วยกัน ชนิดที่ติดกันเป็นเกลียว ซึ่งหากเราย้อนกลับไปดูโพสต์ของคุณกานต์ที่เธอได้โพสต์ระบายความรู้สึกเกี่ยวกับคุณบิ๊กไว้ในตอนนั้น โดยมีใจความประมาณว่า เธอไม่อยากจะให้หนุ่มบิ๊กต้องมาทนอะไรกับคนอันตรายอย่างเธอ เพราะบิ๊กช่างดีเกินไป อย่ามาเสียเวลาเลย สงสารบิ๊กมากที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ ส่วนอีกโพสต์หนึ่งก็บรรยายเอาไว้ว่า ถ้าฉันขาดเธอไป ฉันคงไม่เหลือใคร แล้วก็แท็กไปที่หนุ่มบิ๊กแบบหวานฉ่ำซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าหน้าคุณบิ๊กเหมือนเสือมาก ถ้าคุณกานต์ยังไม่มีแฟนต้องคิดว่านี่คือเนื้อคู่ของคุณกานต์แน่ๆ เพราะหน้าคล้ายน้องเสือมากๆ ด้านนักแสดงหนุ่มก็ตอบกลับทันที พร้อมอีโมจิหัวใจว่าพักก่อนค่ะ และในที่สุดก็ได้มีการออกมาเปิดเผยสถานะที่แท้จริงระหว่างทั้งคู่ว่าหนุ่มบิ๊กนั้นเป็นหนึ่งในศิลปินในค่ายของพี่เสกและนอกจากจะไปทัวร์คอนเสิร์ตกับเสกโลโซแล้ว เจ้าตัวยังคอยช่วยดูแลเรื่องตารางงานต่างๆ ของร็อกเกอร์คนดังอีกด้วย และในส่วนของการดูแลคุณกานต์นั้นหนุ่มบิ๊กได้เข้ามาช่วยดูใน part ของเรื่องสุขภาพ ดูแลเรื่องอาหารการกินและยาต่างๆ ที่เกี่ยวกับภาวะซึมเศร้า ที่คุณกานต์กำลังเผชิญอยู่ ให้กินยาตรงเวลารวมไปถึงช่วยบำบัดพาคุณกานต์ออกไปข้างนอก ไปเที่ยวเล่นเป็นบางเวลาอีกด้วย ซึ่งหากจะมองในมุมว่าคุณบิ๊กมาดูแลพี่เสกและคุณกานต์ประหนึ่งลูกคนหนึ่งในครอบครัวที่ดูแลพ่อแม่ก็คงไม่เกินไป แต่ทว่าความคิดเห็นของชาวเน็ตก็แตกออกมาเป็นสองฝ่าย ทั้งมีฝ่ายที่คิดดีและคิดไม่ดี ซึ่งถ้าดูๆแล้วมันก็โอเคในระดับหนึ่งเลยใช่ไหมคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ดูน่ารักดี แต่ทว่าไม่ทันจะได้ร่วมยินดีร่วมมีความสุขคุณกานต์และหนุ่มบิ๊กก็ได้แตกหักกันไปซะแล้ว แบบหักมุมไม่มีใครคิดว่าจะแตกหักชนิดไม่เผาผีกันไวขนาดนี้ โดยหลังจากที่หนุ่มบิ๊กได้ขอแยกตัวออกมาจากความสัมพันธ์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับคุณกานต์ โดยขอไม่บอกสาเหตุ และในอีกไม่กี่วันต่อมาหนุ่มบิ๊กก็ได้เปิดตัวแฟนใหม่ นักธุรกิจเพชรหมื่นล้าน คุณชูชัย ชัยฤทธิเลิศ หรือไฮโซชูชัย ไปอย่างดูดดื่ม หวานฉ่ำสะเทือนวงการบันเทิง และถึงแม้จะมีชาวเน็ตหลายรายที่คิดว่านี่ก็แค่คอนเทนต์ไม่น่าจะจริงจัง แต่ทว่างานนี้อาจจะเป็นสวิตช์สำคัญที่ทำให้พี่กานต์ของขึ้น รู้สึกไม่พอใจ โพสต์ตัดพ้อดุเดือด ฟาดยับ รวมๆแล้ว 5 โพสต์ติดกัน โดยในวันที่หนุ่มบิ๊กเปิดตัวแฟนใหม่แบบหวานฉ่ำนั้น เขาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงคุณกานต์เอาไว้ประมาณว่าไม่อยากพูดอะไร เพราะบางอย่างไม่สามารถพูดออกมาได้ทั้งหมด พูดไปก็กระทบกับคนอื่น แต่ยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อความสบายใจ เดินออกมาเท้าเปล่า ยืนยันว่าตนไม่ได้ทำผิดในข้อหาลักทรัพย์ ไม่หวั่นถูกฟ้อง พร้อมบอกย้ำว่าไม่โกรธให้อภัยทุกคน บิ๊กออกมาสัมภาษณ์ ซึ่งก่อนวันที่หนุ่มบิ๊กจะเปิดตัวแฟนใหม่เพียงไม่กี่วัน คุณกานต์ยังโพสต์คิดถึงคุณบิ๊กอยู่เลยค่ะ โดยใช้สรรพนามเรียกคุณบิ๊กว่าพ่อลิง ถามว่าเมื่อไหร่จะมารับไปเที่ยวอีก เบื่อมากเลย พร้อมปิดท้ายด้วยท่อนเพลงคมๆว่าลีลาเธอดี อันนี้ยอมรับ เสร็จไปกี่ยกไม่ต้องลองนับ แต่ทว่าหลังจากเปิดตัวแฟนเท่านั้นแหละ คุณกานต์ก็จัดหนักฟาดยับรัว5โพสต์ติด โดยโพสต์แรก คุณกานต์โพสต์ประมาณว่าหนุ่มบิ๊กใช้วาทศิลป์เหมือนมิจฉาชีพ หลอกให้คนเชื่อ ตนโกรธสื่อที่สัมภาษณ์บิ๊กมากที่ตั้งคำถามชี้นำ และคุณกานต์อ้างว่าตนเคยเสียเงินไป100 กว่าล้านเพราะคนประเภทนี้มาแล้ว มาแบบเป็น pattern เดียวกัน พร้อมแฉว่าคำพูดของบิ๊กเป็นคนที่คิดคำพูดได้ดีมาก แต่การกระทำสวนทาง โพสต์ต่อมาเรื่องเจ็บปวดเรื่องถูกหักหลัง เปิดฉากด้วยประโยคสุดจี๊ดแทงข้างหลังมันเจ็บที่สุด เพราะมันไม่ได้มาจากศัตรู แต่มาจากคนที่ไว้ใจ อารมณ์ไม่พอใจที่บิ๊กทำให้เธอดูเหมือนเป็นคนป่วยจิต ไม่มีใครคุยด้วยรู้เรื่อง พร้อมกล่าวหาว่าบิ๊กกันทุกคนไม่ให้เข้าถึงเธอ จวกว่าบิ๊กปั้นน้ำเป็นตัวแต่งเรื่องให้ตัวเองดูดี และปิดท้ายด้วยคำพูดว่ามึงจะอยู่เรือนหอหรือจะอยู่เรือนจำคะ โพสต์ต่อมาเรื่องมองว่าบิ๊กใช้เธอเป็นบันไดสู่ชื่อเสียง บอกว่าบิ๊กสร้างภาพเป็นพ่อพระ แต่ที่จริงหน้ามือเป็นหลังเท้า เชื่อว่าบิ๊กโหนเธอและพี่เสกเพื่อให้ตัวเองดัง แฉว่าบิ๊กไม่มีงานไม่ชอบทำงาน มีแต่ไถเงินแฟนคลับ และบอกว่าเอาไปทำบุญ นอกจากนี้พี่กานต์ยังฟาดแรงๆว่าลูกผู้ชายเขาทำแบบนี้หรอวะกูว่ามึงเป็นตุ๊ด ย้ำซ้ำว่าบิ๊กมี pattern มิจฉาชีพ ใช้วาทศิลป์โน้มน้าวหลอกคน โพสต์ต่อมาเรื่องพี่เสกโมโห พี่กานต์อ้างว่าพี่เสกก็ยังด่าบิ๊กกูโดนผัวด่าบอกไปเอามันมาได้ไง ชั่วขนาดนี้ และบอกว่าบิ๊กไม่มีเพื่อนไม่มีใครคบเขารู้กิตติศัพท์กันหมดแล้ว ไม่มีใครคบไม่มีเพื่อนในวงการ เพราะมีการพูดถึงความปลอดภัยของตัวเองว่ากูตัวแค่นี้จะไปทำอะไรมึงได้ คิดสิคิด อาวุธก็ไม่มี แต่ทำไมมึงขี้ขลาดแบบนี้ แต่ทว่าโพสต์นี้มีการจบท้ายด้วยการให้โอกาสบิ๊กกลับตัวกลับใจ และมาต่อที่โพสต์ต่อมาเรื่องเงินและขู่ฟ้อง โตหนุ่มบิ๊กว่าตัวเองไม่ได้ขโมยของของก็ขนมาไว้ที่นี่เองมาบอกว่ากูขโมย และจี้เรื่องเงินที่หายไป 200,000 กว่าบาทของกูอยู่ไหน รวมถึงเงิน 20,000 บาทของช่างโซฟาอยู่ไหน พร้อมโจมตีเรื่องที่บิ๊กสัมภาษณ์บอกไม่เอาของคืน แต่ก็บอกจะมาเอา สรุปมึงจะเอาไหม มึงมาหากูที่บ้านกลางดึกเมื่อคืน กูรู้สึกไม่ปลอดภัยเหมือนกัน ทิ้งท้ายด้วยว่าใครก็ได้ฝากสารนี้ส่งไปถึงมันให้เร็วที่สุดไม่งั้นไม่จบง่ายๆ เรียกได้ว่างานนี้ไม่จบกันง่ายๆแน่นอนค่ะ และดูเหมือนโพสต์นี้จะไม่ใช่โพสต์สุดท้าย คาดการว่าคงมีมาอีกเรื่อยๆแน่ๆ เพราะงานนี้แม่พี่โรสุดๆ และสุดท้ายนี้เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างคะ คิดว่าสุดท้ายแล้วดราม่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ใครกันแน่ที่พูดความจริง คุณบิ๊กที่เลือกเดินออกมาและยืนยันว่าไม่ขอเอาของคืน พร้อมบอกว่าขอแค่จิตใจสงบก็พอ พี่กานต์ที่มองว่าบิ๊กสร้างเรื่องให้ตัวเองดูดี และใช้เธอเพื่อเป็นบันไดให้ตัวเองดัง ฝ่ายไหนคือความจริง ฝ่ายไหนเหตุและผลฟังขึ้นที่สุด เราก็คงต้องติดตามกันต่อไป หรือทุกคนคิดเห็นยังไงต่างกันออกไป แสดงความคิดเห็นเอาไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เรามาเม้าท์มอยกัน และก่อนที่เราจะจากกันไป แวะรับชมบางช่วงบางตอนที่น่าสนใจกันค่ะทุกคน
ไม่เห็นเหมือนตอนแรก คราวนี้ยิ่งทำอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้แบบหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นนึกออกปะ เพราะความกังวลระแวงไม่ไว้ใจละ ฉันจะปลอดภัยเหรอ ฉันนอนตื่นขึ้นมาไม่มีใคร ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแบบหลอกฉันไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ ถ้าคุณอะ รักษาถ้าคุณควรไปถ้าคุณจะรักษาจริงอะ ทุกครั้งท่านก็อาละวาดหนักบ้านแตกแบบนี้แหละ ทำไมทนได้แต่พอออกสื่อปุ๊บ หนีเลยแปลว่าไม่ได้เยียวยาหรือฮิวอะไรกันจริงๆอะ แต่ว่า อายเพราะว่าถูกด่าออกสื่อแทนที่จะแบบ คอยดูแลว่า อ่ะยอมไม่เป็นไรพี่กายเขาป่วยอะไรเงี้ยต้องดูแลเขาอะไรเงี้ยมันกลับไม่ใช่กลายเป็นแบบ หายไปแล้วก็ทิ้งให้พี่อยู่กับปัญหาของมันทั้งหมดที่เกี่ยวกับงาน และความรู้สึกที่พังทลายกับหัวใจแล้วก็ ทุกอย่างสุด
จริงๆเราติดใจหรือเราโกรธไหมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้อภัยไหมหรือว่า
ไม่โกรธหรอก อภัย1,000,000%จริงๆทุกอย่างที่เกิดขึ้นเราเข้าใจเพราะว่า คนไม่สบายอ่ะแล้วก็มีหลายๆเหตุคือจริงๆเหตุเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราเข้าใจเหตุทั้งหมด ซึ่งเราโอเคเรารับได้แล้วเราไม่โกรธเลยเราพูดดีเมื่อวานเราก็พูดดีกับทุกคน
ก็คือเข้าใจในสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่
ใช่แล้วรวมไปถึงแบบล้อมรอบแบบตรงนั้นน่ะก็เห็นรักเรากันหมดนะก็ไม่เห็นมีใครนี่เลยมีแต่คนแบบ ส่งข่าวมาแบบเป็นแบบก็รักเราหมด
ชื่นชมเราว่าเราดูแลเขาดีมาก
ทุกคนไม่รู้นะตั้งแต่เราทำงานมีแต่คนแบบมาขอบคุณเราทั้งนั้นเลยซึ่งจริงๆเราก็ไม่ได้ต้องการสิ่งเหล่านั้นเราบอกว่าไม่เป็นไรมีปัญหาเราก็ช่วยได้ก็ช่วย
อืมใช่
แล้วเรายังเป็นห่วงเขาไหมคะ
เป็นห่วงไหมจริงๆเราเป็นห่วงทุกคนเป็นห่วงเธอด้วยเป็นห่วงเราด้วยเป็นห่วงเอาจริงๆเพราะสมมติแบบฉันเจอเธอใช่ไหมพี่วันนี้หนูมาสัมภาษณ์หนูไม่ได้กินข้าวเลย โทษเลยกูซื้อข้าวให้มึงเลย เอาตังค์ไปเลยซึ่งเราเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วใครก็ตามอ่ะนี่คือธรรมชาติของเราอ่ะเราเป็นแบบเนี้ย
พอเขาอารมณ์เย็นเราคิดว่าเราจะกลับไป พูดจาคุยแบบว่า เพราะว่าช่วงนี้เขาอาจจะขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่าถ้าเขา
เราก็เห็นเขาเป็นแบบนี้มา เรายังไม่เห็นมีใครคุยกับเขาได้เลยนอกจากมีเราคนเดียว ไม่มีปรับหรอกเพราะเขาเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง
อยาก
คือมันไม่ให้อยู่ในจุดที่ stable ที่มันแบบสติสัมปชัญญะ 100% เข้าใจความหมายไหม
เข้า
ถ้าสติสัมปชัญญะครบ 100% แล้วโอเคเข้าใจอันนี้ไม่ว่าแต่อีจุดสติสัมปชัญญะ 100% เนี่ย มันอยู่ตรงไหนสำหรับ เราก็เห็นแล้วก็ ไปเราคือเราก็จะบอกว่าไม่เป็นไรเราแยกแยะรักษากายใจของตัวเอง
โอเค
แต่จริงๆเราไม่มีปัญหาเขาหรอกกับใครก็ตาม
โอเคขอบคุณครับ
กูจะมีปัญหาปะเนี่ยหลังจากกูพูดอันนี้ไปเนี่ย
ไม่มี
และสำหรับวันนี้ดิฉันแบมพรพิรุณและทีมงานต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไป ดิฉันและทีมงานจะหาข่าวสารสดๆใหม่ๆมาให้ทุกคนดูกันเรื่อยๆอย่างแน่นอน ขอบคุณค่ะ